เมื่อวานนี้นะครับผมได้พูดเรื่องของกับดักหุ้นปันผลนะฮะ แล้วก็ไลฟ์ก่อนหน้านี้นะครับได้เล่าเรื่องของ Advance ที่จ่ายเงินปันผลพิเศษนะฮะ ก็มีคนนะครับมา inbox ถามผมนะครับว่าการที่ Advance จ่ายเงินปันผลพิเศษนะฮะจะเป็นการติดกับดัก หุ้นปันผลเหมือนกันหรือเปล่านะฮะ วันนี้ก็เลยจะจะมาตอบคำถามนี้ให้นะฮะ กับดักหุ้นปันผลที่ผมเล่าเมื่อวานนะฮะคือหุ้นที่ดูเหมือนจะให้ปันผลสูงนะครับแต่จริงๆนะฮะกำไรมีความไม่ยั่งยืนนะครับธุรกิจไม่โต สุดท้ายนะครับเงินปันผลที่จ่ายออกมาฮะก็กินทุนของบริษัทเองนะครับหรือเกิดสิ่งที่เรียกว่า cannibalization อันนั้นนะครับคือกับดักแบบที่เกิดขึ้นกับบริษัทที่อ่อนแอนะฮะที่ไม่ยอมนำเงินไปลงทุนต่อนะฮะเพื่อที่จะสร้างความยั่งยืนหรือใช้เรื่องของ sustainable capital นะฮะ แต่กลับนำเงินนั้นนะครับเอามาจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นแทนนะฮะ ทำให้อนาคตของบริษัทนะฮะ ไม่มีทุนที่เพียงพอในการรักษาความสามารถในการสร้างรายได้และก็การทำกำไร ซึ่งจะทำให้บริษัท จ่ายเงินปันผลได้น้อยลงหรือจ่ายไม่ได้ในอนาคตนะฮะเพราะสินทรัพย์เสื่อมสภาพนะฮะ แต่วันนี้นะครับผมจะพาคุณไปดูกับดักที่เกิดขึ้นกับหุ้นดีๆได้เหมือนกัน นั่นก็คือกับดักความคาดหวัง กับดักความคาดหวังหรือ expectation trap นะฮะ มันไม่ใช่กับดักที่บริษัทโกงนะครับ ไม่ใช่กับดักที่ธุรกิจแย่นะฮะแต่มันคือกับดักที่นักลงทุนนะครับเอาอดีตนะฮะไปคาดหวังกับอนาคตว่าจะต้องเหมือนเดิม เช่นบริษัทจ่ายเงินปันผลสูงในปีนี้นะครับซึ่งเกิดจากเหตุการณ์พิเศษเพียงครั้งเดียวเพราะบริษัทนะฮะเอากำไรที่สะสมไว้อะครับมาจ่าย ไม่ได้เอามาจากกำไรจากการดำเนินงานในปีนั้นนะฮะ แต่สมองเราอะฮะดันคิดว่าปีหน้าก็ต้องได้แบบนี้อีกนะฮะ ซึ่งกับดักนี้ครับไม่ได้เกิดจากการที่ บริษัทนะครับจ่าย เงินปันผลพิเศษนะฮะแต่มันเกิดจากแอปเทรดหุ้นนะครับแล้วก็จิตวิทยาทางการเงินของเราเอง ซึ่งมีกลไกนะฮะที่ทำให้คนติดกับดักนี้นะฮะ กลไกแรกนะครับคือเรื่องของภาพลวงตาจากอดีตนะฮะ แอปเทรดหุ้นส่วนใหญ่นะครับมักจะโชว์ Dividend Yield นะครับจาก สิบสอง เดือนล่าสุดนะฮะ ถ้าปีนั้นนะครับมีปันผลพิเศษนะครับแอปก็จะโชว์ Dividend Yield ที่สูงเวอร์นะฮะ ซึ่งก็จะดึงดูดนักลงทุนนะครับที่อยากได้เงินปันผลสูงๆนะฮะเพราะในปัจจุบันนะครับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากก็ต่ำมากนะฮะ อย่างเช่นถ้าราคาหุ้นในวันนี้อะฮะหนึ่งร้อยบาทนะครับบริษัทปันผลปกติสี่บาทแล้วก็จ่ายปันผลพิเศษอีกหกบาทนะฮะ ในแอปก็จะโชว์ว่ามี Dividend Yield สูงถึง สิบเปอร์ ซ็นต์ แต่นี่คือยิวจากอดีตนะครับ ไม่ใช่ยิวของอนาคตนะฮะ ซึ่งอนาคตนะครับ ถ้าหากไม่มีปันผลพิเศษแล้วอะฮะ แม้ว่าบริษัทจะสร้างกำไรได้เท่าเดิม ก็จะสามารถจ่ายปันผลได้เพียง สี่ บาท หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ ไม่ใช่สี่ ไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นในอดีตนะครับ ข้อที่สองนะครับ ก็คือเราซื้อปันผลนะครับ แต่ว่าเราจ่ายแพงเกินจริงนะฮะ พอมีการ ออกข่าวว่าจะมีเงินปันผลพิเศษนะฮะ หลายคนก็แห่กันซื้อนะครับ ราคาก็เด้งแรงนะฮะ แต่ต้องรู้นะครับว่าคุณไม่ได้ซื้อหุ้น นะครับ แต่คุณกำลังซื้อปันผลในราคาพรีเมียม ถ้าปีหน้านะครับ ปันผลกลับสู่ปกติอะฮะ แต่ราคาหุ้นนะครับ ไม่ยืนได้ในราคาเดิมนะฮะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือ เงิน เอ่อ เราได้เงินปันผลเข้ากระเป๋านะฮะ แต่ราคาหุ้นจะหายไป ดังนั้นเราก็อาจจะต้องทนถือต่อนะครับ เพราะว่าไม่ขายก็ไม่ขาดทุนใช่ไหมฮะ ข้อที่สามนะครับ เราอาจจะลืมกฎเหล็กในวัน เอ็กซ์ ดี นะฮะ วัน เอ็กซ์ ดี นะครับ ไม่ใช่วันแจกเงินฟรีนะฮะ ราคาหุ้นจะปรับลงนะครับ ใกล้เคียงกับเงินปันผลที่จ่ายออกมา ดังนั้นจริงๆอะฮะ มันคือการย้ายเงินนะครับ จากกระเป๋าซ้ายไปกระเป๋าขวา โดยคุณยังต้องเสียภาษีหักหน้าที่จ่ายอีกด้วยนะครับ ซึ่งภาษีที่เราต้องจ่ายก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินปันผลนะฮะ ซึ่งเราต้องจ่ายให้กับรัฐบาล ถามว่าเราจะรวยได้จริงได้ยังไงนะครับ เราจะรวยได้จริงๆเนี่ยก็ต่อเมื่อธุรกิจในอนาคตนะฮะ ต้องแข็งแรงพอนะครับ แล้วก็ราคาหุ้นนะฮะ จะต้องฟื้นกลับขึ้นมา แล้วกรณีของ Advance นะครับ เป็นยังไง Advance นะครับ จ่ายปันผลพิเศษ ถามว่าเป็นกับดักไหมนะครับ คำตอบคือไม่ใช่กับดักเงินปันผลนะฮะ เพราะว่า Advance นะครับ เป็นหุ้นที่ธุรกิจแข็งแรงมากนะฮะ มีกระแสเงินสดดีนะครับ สามารถจ่ายปันผลได้สม่ำเสมอ อย่างไรก็ตามนะฮะ กำไรของบริษัทจริงๆแล้วอะฮะ มีโอกาสที่จะลดลงนะครับ เพราะว่าบริษัทนะฮะ จะมีการก่อหนี้เพิ่มขึ้น เพื่อที่จะนำเงินนั้นนะครับ มาจ่ายปันผล ซึ่งก็จะทำให้บริษัทนะฮะ มีดอกเบี้ยจ่ายเพิ่มขึ้น เว้นแต่ในอนาคตนะฮะ บริษัทจะสามารถทำกำไรได้ดีจริงๆนะครับ จากการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆของบริษัทนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Cloud หรือ Data Center นะฮะ แต่ถ้าหากใครที่ ซื้อหุ้น Advance ในราคาสูงนะครับ เพราะหวังยิว สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และคิดว่าปีหน้าก็ต้องได้แบบนี้อีกนะฮะ นั่นแหละครับ แสดงว่าคุณติดกับดักความคาดหวังเข้าให้แล้ว เพราะความจริงก็คือปันผลในปีหน้าฮะ มีโอกาสลดลงสู่ระดับปกตินะครับ ซึ่งอาจจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆก็ดีมากแล้วอะฮะ แต่คงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แบบในปีนี้ ทั้งนี้นะครับนักลงทุนที่สามารถอยู่รอดได้นะครับไม่ใช่คนที่รู้ข่าวเร็วนะฮะ แต่คือคนที่ถามคำถามได้ถูกต้องนะฮะ โดยผมมีสามคำถามนะครับ ที่อยากที่จะแบ่งปันให้ทุกท่านนะฮะ คำถามแรกที่คุณต้องรู้นะครับคือเงินปันผลมาจากอะไรนะฮะ มาจากกำไรปกติหรือว่ากำไรพิเศษ คำถามที่สองนะครับคือ ปีหน้าครับถ้าหากเราตัดรายการพิเศษออกอะฮะ ยิว ดีเวเดนยิวของบริษัทนี้ครับจะยังน่าสนใจไหมนะฮะ แล้วก็คำถามที่สามนะครับคือ ราคาหุ้นในวันนี้ฮะสะท้อนอนาคตหรือสะท้อนอดีตนะครับ ทั้งหมดที่ผมเล่ามาวันนี้ครับคือสิ่งที่นักลงทุนส่วนใหญ่ไม่เคยถูกสอนให้ดูนะฮะ และนี่คือเหตุผลนะครับที่ผมทำคอร์สวิเคราะห์หุ้นด้วย เอ ไอ นะครับโดยในคอร์สนะครับจะสอนให้คุณใช้ เอ ไอ ฮะ แยกระหว่างกำไรปกติกับกำไรพิเศษนะฮะ ช่วยให้คุณคำนวณ forward dividend yield ได้นะฮะสามารถมองอนาคตโดยไม่หลงยึดติดกับอดีตนะฮะ เพื่อที่จะไม่ให้คุณเนี่ยซื้อหุ้นดีในราคาที่ผิด หรือติดกับดักความคาดหวังซ้ำๆและ เอ ไอ นะครับจะช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติมากขึ้น การลงทุนที่เจ็บที่สุดนะฮะไม่ใช่การที่เราเลือกหุ้นผิดนะครับแต่มันคือการที่เราคาดหวังผิดนะครับจากข้อมูลที่ดูเหมือนถูกต้องนะฮะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากเนื้อหาในวันนี้นะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่อง Supat Shares Finance เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ